เรามาดูบอนสีที่ช่วงเล็กจะมีความคล้ายกัน เรามาดูทั้งสองต้นค่ะหนุมานเชิญธงกับมัจฉานุค่ะ บอนสีมัจฉานุมีก้านสีเขียวมีสะพาน ขอบใบเขียว เม็ดทรายเขียว พื้นขาวจุดชมพู บอนสีหนุมานเชิญธง ก้านสีใสบัว พื้นกัดสีชมพู เม็ดสีแดง ขอบใบเขียว บอนสีทั้งสองชนิดนี้เมื่อโตขึ้นจะแตกต่างกัน แต่ก็จะไปคล้ายบอนสีตัวอื่นอีก หามาปลูกกันนะคะ บอนสีหนุมานเชิญธงและบอนสีมัจฉานุค่ะ